สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Elon Musk กันดีกว่า Elon Musk เองเนี่ยทุกคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วว่าเขาเป็นใครนะครับ ไม่ต้องมาพูดอะไรมากมายนะ เพราะว่าตัวของ Elon Musk เองเนี่ยนะครับผมเขาโด่งดังมากๆ จากหลากหลายบริษัทของเขาเลยนะครับ ได้ว่าเป็นหนึ่งในนักธุรกิจที่เก่งที่สุดในโลกใบนี้ และยังรวมไปถึงเป็นนักประดิษฐ์คิดค้น product ใหม่ๆ ให้กับโลกใบนี้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเทสลาเองก็ตาม หรือจะเป็นทางฝั่งของ Neuralink นะครับผมการเอาชิปคอมพิวเตอร์เนี่ยฝังเข้าไปในสมองคนทำให้เราเนี่ยควบคุมคอมพิวเตอร์ผ่านพลังจิตของเราได้ ผ่านคลื่นสมองของเราได้นะครับ หรือว่าจะเป็นทางฝั่งของ Starlink SpaceX และสินค้าผลิตภัณฑ์ Product มากมายอีกมากมายมหาศาลเลย นอกจากนั้นเขาก็ยังเป็นเจ้าของ X ด้วยถูกไหม เจ้าของ Twitter เนี่ยก็นับได้ว่าเป็นชายที่มากความสามารถมากจริงๆนะครับ ถ้าเราติดตามมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับผมเราจะเห็นได้เลยว่าเขาเนี่ยไม่หยุดพัฒนาจริงๆนะครับ เดี๋ยวก็จะมี Product ใหม่ๆมาเรื่อยๆ และก่อนหน้านี้ก็ได้มีการเปิดโปรเจกต์ออกมาแล้วนะครับ นั่นก็คือโปรเจกต์ Optimus นั่นเอง Optimus เนี่ยจะเป็นหุ่นยนต์ที่มาช่วยในบ้านของเราครับ เป็นอารมณ์เหมือนหุ่นยนต์ที่มีหน้าตาเป็น humanoid เป็นหุ่นยนต์ที่มีลักษณะเหมือนกับมนุษย์นะครับผม โดยใน gen แรกเองเนี่ยมันก็ยังทำอะไรไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ ณ ปัจจุบันนี้เองเนี่ยก็มาเป็น Optimus Gen ทู เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ในวิดีโอโปรโมท Gen ทู เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นได้เลยว่าจากความสามารถที่เขาอยากให้มันทำได้เนี่ยก็พอจะทำไองานเล็กๆของพวกมนุษย์ได้อะแต่อาจจะยังไม่สามารถทำทุกงานได้นะครับผมก็เรียกได้ว่าก็เป็นการทำงานเล็กๆ มีการเดินได้ทำท่าทางอะไรต่างๆ ได้เล็กๆ น้อยๆนะครับผมยังไม่ได้เยอะอะไรมาก แต่ Optimus ของ Tesla ก็อย่างที่บอกว่าพอแต่ละอันเนี่ยมันจะเพิ่มความสามารถอย่างก้าวกระโดด และใน Gen สามเนี่ยนะครับผมที่คาดว่าน่าจะออกมาสู่ตลาดได้ในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า นั้นก็จะมีความสามารถเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก แต่ทีนี้เองอ่ะในแผนนะตอนนี้จากข้อมูลล่าสุด Elon Musk นั้นจะไม่ได้ทำแค่ Gen สาม ออกมานะครับใน Gen สามเนี่ยมีแผนออกมาว่าจะขายในปี สองพันยี่สิบห้า แต่ในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ย Elon Musk ก็ได้ไปทำข้อตกลงพิเศษกับทางกระทรวงกลาโหมของสหรัฐนะครับผม ซึ่งในการที่จะทำตรงนี้เองเนี่ยจะทำ Optimus รุ่นพิเศษออกมา ซึ่งมี base มีฐานพัฒนาเนี่ยมาจาก Gen สามนี่แหละ จะทำเป็น Optimus สำหรับการรบโดยเฉพาะนั่นเองนะครับ คือจะไม่ใช่เป็นหุ่นยนต์อเนกประสงค์แล้ว แต่จะเป็นหุ่นยนต์ที่ทำออกมาเพื่อการรบการสงครามเอามาแทนทหาร เพราะอย่างที่เราเห็นกันว่าอเมริกาเองเนี่ยก็เป็นประเทศที่มีความกังวลด้านการเสียจำนวนทหารไปเป็นอย่างมากถูกไหมชีวิตของทหารคนหนึ่งเนี่ยมีค่าเยอะมากๆสำหรับอเมริกา เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดว่าสามารถลดจำนวนการตายให้ได้มากที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นผลดีที่สุดเลยนะปัจจุบันนี้เองก็มีเทคโนโลยีโดรนมีเทคโนโลยีอะไรต่างๆ มามากมายที่จะมาใช้แทนทหารตัวจริงได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแบบ เอฟ พี วี โดรนหรือว่าจะเป็นโดรนเล็กๆ อย่าง Rooster อย่างเงี้ยนะครับผม สามารถกลิ้งไปกับพื้นก็ได้ สามารถบินก็ได้ หรือว่าจะเป็นหุ่นยนต์หมาติดปืนเนี่ย Robodog ก็มีมาแล้วเหมือนกันนะครับ คราวนี้เองเนี่ยก็เลยต้องการที่จะพัฒนาหุ่นยนต์ที่มีลักษณะเหมือนกับมนุษย์เอามารบแทนทหารจริงเลย ก็จะใช้ทางฝั่งของ Optimus Gen สามนั่นแหละเป็น base ตั้งต้นนะครับผมแล้วจากนั้นก็จะเอามาพัฒนาเพิ่มเติม ที่จะเน้นไปทางการถืออาวุธจับอาวุธการทำท่าทางต่างๆ ที่เป็นลักษณะทางการทหาร แล้วก็ทำให้มันสามารถเชื่อมโยงกันได้ เป็นกองพันนะแบบสมมุติว่าไปทีเดียว สิบ ตัวเป็นชุดปฏิบัติการชุดหนึ่งอย่างเงี้ยสามารถสั่งการแยกกันได้ สามารถสั่งการรวมกันได้ การสั่งการตรงนี้เองเนี่ยก็จะมีลักษณะเหมือนกับเราสั่งการฝูงโดรนนะก็คือสั่งให้มันไปรวมกันตรงนี้โดยที่มันบินไปโดยที่ไม่ชนกันนะเนี้ยก็จะเดินมาเป็นแบบแผน แล้วก็สามารถสั่งแยกได้ เช่นสมมุติว่าไปตรงนี้สิบตัวอาจจะแยกไปทางขวา สาม ตัวไปทางซ้าย สอง ตัวอยู่ตรงกลางอีก ห้า ตัว สามารถแบ่งตำแหน่งต่างๆกันได้ครับ แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยอาจจะบังคับด้วยคนคนเดียว หรือว่าอาจจะให้คนคนเดียวเนี่ยบังคับ สิบ ตัวเลยก็ได้ ก็จะมีโมดูลการบังคับที่หลากหลายนะครับผมแล้วแต่ภารกิจกันไป แต่โดยรวมเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็น หนึ่ง คนบังคับ หนึ่ง ตัว เพื่อความแม่นยำที่สุด แต่ในกรณีที่ผลิตมาจำนวนมากจริงๆเนี่ยอาจจะเป็น หนึ่ง คนบังคับ สิบ ตัว แล้วก็ให้ เอ ไอ เนี่ยมันคอยประสานงานในแต่ละตัวนะครับ คือคนบังคับสมมติว่าถ้าเราบังคับตัวหนึ่งเนี่ยเราก็อาจจะบังคับเหมือนเราเล่นเกม แต่ถ้าเราบังคับเป็นโมดูลเนี่ยบังคับแบบเป็นชุดปฏิบัติการเลยอ่ะเราจะบังคับแบบว่าให้มันเดินไปตรงนี้ให้มันจู่โจมเป้าหมายแบบนี้ให้มันแยกเป้าหมายแบบนี้ได้ เพราะว่าหุ่นยนต์เองก็จะมีกล้องมาด้วยนะครับก็จะสามารถแยกได้ว่าอันไหนจะเป็นศัตรู อันไหนเป็น object ยังไง อันไหนเป็นคนที่เราไม่ต้องการยิงก็จะสามารถแยกได้ แต่ตรงนี้ก็คงต้องมีการทดสอบอีกมากนะครับผม แต่ไอ้ก้าวการพัฒนาตรงนี้เองอะผมก็มองว่าก็เป็นจุดที่อันตรายมากๆเหมือนกันนะ มันเหมือนจะทำให้โลกของเราเนี่ยเข้าสู่ยุค Terminator เลย เป็นยุคคนเหล็กเลยนะครับผมจริงๆนะปัจจุบันนี้เนี่ยก็เหมือนว่าเราเข้าแล้วล่ะ แต่แค่ยังไม่ได้เห็นหุ่นยนต์แบบเป็น humanoid ออกมา ในหุ่นยนต์ในลักษณะอื่นๆนะก็มีมากันหมดแล้วนะครับผมก็นับได้ว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวไม่น้อยเลย คือถามว่ามันน่าอัศจรรย์ใจไหมกับการก้าวกระโดดของเทคโนโลยีมนุษย์ที่มันมากขนาดนี้เนี่ยก็คงต้องบอกเลยว่ามันก็น่าอัศจรรย์ใจมากๆ แต่ในขณะเดียวกันนี่เองเนี่ยมันก็ฟังดูน่ากลัวมากๆเหมือนกัน อีกหน่อยเราจะต้องเจอกับทหารหุ่นยนต์อย่างเงี้ยเหรอโหโคตรน่ากลัวเลยนะครับผมท่านผู้ชมคิดว่ามันจะเป็นจริงในเร็ววันไหมก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับจากกำหนดการเนี่ยแน่นอนแหละถ้าเราติดตามเทสลาติดตามผลิตภัณฑ์ต่างๆของ Elon Musk มาโดยตลอดอะเราจะรู้ว่ามันมักจะ late เสมอนะครับบอกว่า สองพันยี่สิบห้า โอเค Gen สาม อาจจะออกมาได้แต่ผมคาดว่ากว่า Gen สาม จะออกมาจริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็น สองพันยี่สิบหกซะมากกว่านะครับและไอ้ไอหุ่นยนต์ทหารตรงเนี้ยมันไม่ได้เป็นแค่ Gen สาม อย่างเดียวไง แต่มันจะเป็นพัฒนาจาก Gen สาม อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้อง late ออกไปจาก Gen สาม อีกนะครับ ผมก็อาจจะมาในปี สองพัน ศูนย์สองแปด สองศูนย์สองเก้า หรือเปล่าเนี่ยแล้วพอมันจะเอามาเป็นทหารที่เอามารบอ่ะมันต้องมีความผิดพลาดน้อยกว่าหุ่นยนต์ธรรมดาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันต้องละเอียดกว่าเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราจะต้องใช้เวลาอีกห้าปีเลยกว่าเราจะได้เห็นหุ่นยนต์ตัวนี้ออกมานะครับก็ถ้าเดาๆกันเนี่ยก็น่าจะคาดว่าออกมาในปีสองพันยี่สิบเก้านะครับผมแต่ในระหว่างนั้นเองเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนชุดรัฐบาลเปลี่ยนแผนการกระทรวงกลาโหมต่างๆอาจจะเร่งการพัฒนาหรืออาจจะชะลอการพัฒนาออกไปก็ได้นะครับแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นจริงในโปรเจกต์นี้มันจะทำให้ Elon Musk นั้นยิ่งรวยเข้าไปใหญ่แล้วก็ Elon Musk เนี่ยจะยิ่งมีความสำคัญต่อการพัฒนาโลกใบนี้เข้าไปใหญ่เลยนะครับจริงๆในช่วงที่ผ่านมาในสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ย Elon Musk ก็มีส่วนร่วมกับทางฝั่งของสงครามเนี่ยผ่านทาง Starlink อ่ะไม่มากก็น้อยแล้วถูกไหมถึงจะเป็นการร่วมแบบทางอ้อมเองก็ตามเนี่ยแต่ก็มีส่วนต่อผลของสงครามแล้วก็ได้ออกมาคอมเมนต์ได้ออกมาวิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องราวของสงครามอยู่เรื่อยๆด้วยเหมือนกันนะครับก็นับได้ว่าเป็นก้าวที่สะเทือนโลกเลยกับการที่จะสร้างหุ่นยนต์เอามารบแทนมนุษย์แบบนี้แต่ก็ต้องขอบอกทุกคนเอาไว้ว่าวันนี้คือวันที่หนึ่งเมษายนหรือว่าวัน April Fool Day นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เราบอกไปเนี่ยเป็นเรื่องราวโกหกขึ้นมาครับแต่งขึ้นมาเฉยๆนะครับผมแต่ไอ Optimus Gen สามเนี่ยมีจริงๆนะครับและจะวางขายในปีสองพันยี่สิบห้าตามที่ Tesla ได้บอกเอาไว้แต่ไอหุ่นยนต์ทางการทหารเนี่ยยังไม่มีหรอกแต่ไอเรื่องนี้เองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ไกลตัวแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ดูจะไม่เป็นจริงเลยถึงแม้ว่าณตอนนี้จะยังไม่เป็นจริงขึ้นมาแต่ในอนาคตอันใกล้เนี่ยผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นจริงขึ้นมาได้นะครับยังไงท่านผู้ชมคิดยังไงกับเรื่องราวนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาแล้วกันมีใครโดนหลอกแบบเต็มเปาเลยไหมมีใครแบบเฮ้ยรู้แต่แรกอยู่แล้วไหมก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พัน เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทกับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ M Y S T E R Y W แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ